สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GT Family นะครับ ปลายปี 2023 นะครับ Deepal S07 เรียกได้ว่าเข้ามาเขย่าตลาดรถ SUV แบบไฟฟ้า 100% ไซส์ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่ง segment นี้นะครับยังคงว่างอยู่นะครับ ยังไม่มีแบรนด์รถไฟฟ้าจากประเทศจีนเจ้าไหนเนี่ยเข้ามาทำตลาดเลยนะครับ และทางแบรนด์ Deepal เองก็ถือได้ว่าเปิดราคารถรุ่นนี้มาได้แบบฮือฮามากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันตรงๆ segment เนี่ยรถรุ่นนี้มีราคาเทียบเท่าหรือว่าถูกกว่ารถน้ำมันบางรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆบางส่วนนะครับที่ยังมีคอมเมนต์เกี่ยวกับระยะทางการวิ่งไกลและการชาร์จเต็ม1ครั้งนะครับที่ยังไม่โดนใจสักเท่าไหร่ ส่วนตัวแอดมองว่ารถรุ่นนี้กระแสดีแบบนี้นะครับคาดว่าปีนี้น่าจะมีตามมาติดๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพื่อเป็นตัวเลือกให้สำหรับผู้บริโภคอย่างเราๆนะครับคลิปนี้แอดจะพาไปดู Deepal S07 รุ่น Long Range Spec ที่ประเทศจีนนะครับ จะมีอะไรแตกต่างจากตัว Standard บ้าง น่าสนใจแค่ไหน ควรค่าแก่การรอคอยหรือเปล่านะครับ เชิญติดตามได้เลย แต่ก่อนการรับชมนะครับเหมือนเช่นเคยฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรานะครับ ขอบคุณมากครับผม มาเริ่มกันที่ลักษณะทางกายภาพภายนอกนะครับ รวมไปถึงขนาดมิติตัวถังด้วยนะครับ ก็รุ่น Long Range นะครับ เหมือนกับรุ่น Standard ทุกอย่างเลยนะครับ ขออนุญาตทบทวนนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ ขนาดมิติตัวถังยาวอยู่ที่ 4.75 กว้าง 1.93 สูง 1.62 ระยะฐานล้อยาว 2.9 เมตรนะครับ เป็นรถ SUV แบบ 5 ประตู 5 ที่นั่งเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ส่วนออปชันภายนอก ออปชันภายใน ขนาดล้อ ขนาดยางนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดส่วนระบบรองรับการสั่นสะเทือน Suspension นะครับ เหมือนกันกับรุ่น Standard เลยนะครับ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังเป็น Multi Link ส่วนระบบช่วยเหลือคนขับต่างๆ และระบบ Multimedia ความบันเทิงนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ระหว่างรุ่น Standard กับรุ่น Long Range มาถึงตอนนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่าแล้วจุดต่างมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับสำหรับรถ 2 รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากนี้นะครับผม อย่างแรกเลยคือขนาดมอเตอร์นะครับผมรุ่น Long Range นะครับ ขนาดมอเตอร์จะมีขุมพลังที่น้อยลงนะครับ จาก 190 กิโลวัตต์ในรุ่น Standard เหลืออยู่ที่ 160 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งจะส่งผลทำให้แรงม้าลดลงนะครับ จาก 258 แรงม้าในรุ่น Standard ก็จะเหลืออยู่ที่ 218 แรงม้านะครับ ก็พูดให้นึกภาพง่ายๆก็คือม้าหายไป 40 ตัวนั่นเองนะครับ ก็แอดมองว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อที่จะลดความแรงลงนะครับ เพื่อที่จะประหยัดพลังงานให้มากขึ้นและได้ระยะทางวิ่งไกลที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ตามคอนเซปต์ของรุ่นนี้นะครับ ก็คือรุ่น Long Range ความแตกต่างอีกหนึ่งอย่างก็คือแบตเตอรี่นะครับผมทั้งรุ่น Standard และรุ่น Long Range ครับใช้แบตเตอรี่ชนิดเดียวกันนะครับเป็น NMC นะครับแต่ว่ารุ่น Long Range จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับจากเดิมรุ่น Standard ขนาด 66.8 กิโลวัตต์อาวนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 79.9 กิโลวัตต์อาวหรือประมาณ 80 กิโลวัตต์อาวนะครับพูดให้นึกภาพง่ายๆก็คือขนาดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 13.1 กิโลวัตต์อาวหรือประมาณ 20% ของขนาดแบตเตอรี่รุ่น Standard นั่นเองถัดมาเป็นระยะทางการวิ่งในการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับตัวเลขที่เคลมไว้นะครับตามมาตรฐาน CLTC เนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับตัว Standard 520 กิโลเมตรนะครับมาเป็น 620 กิโลเมตรก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 100 กิโลเมตรนั่นเองนะครับในมาตรฐาน CLTC ส่วนแรงบิดนะครับ 320 นิวตันเมตรยังคงเท่าเดิมนะครับ Top Speed นะครับความเร็วอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าเดิมกับรุ่น Standard นะครับและอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถือว่ามีความเร็วลดลงนะครับจากเดิมเนี่ยทำได้อยู่ที่ 6.7 วินาทีนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่น Long Range ทำได้อยู่ที่ 7.5 วินาที ส่วนเรื่องความเร็วในการชาร์จไฟนะครับทั้ง AC และ DC เหมือนกันกับรุ่น Standard ทุกอย่างเลย โดยที่ AC นะครับรองรับอยู่ที่สูงสุด 7 กิโลวัตต์นะครับและ DC รองรับกำลังในการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 87 กิโลวัตต์ มาต่อที่ราคาบ้างครับแอดอ้างอิงจากราคาขายปลีกของรถรุ่นนี้ที่ประเทศจีนนะครับผมรุ่น Standard เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 950,000 บาทนะครับ ก็รุ่น Long Range นะครับราคาจะอยู่ที่ 1,20,000 บาทนะครับพูดในนึกภาพง่ายๆก็คือเพิ่มขึ้นจากรุ่น Standard อยู่ที่ประมาณ 70,000 บาทนะครับดังนั้นจากการเปรียบเทียบราคาขายที่ประเทศจีนนะครับคาดว่ารถรุ่นนี้หากนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ Deepal S07 รุ่น Long Range ราคาก็น่าจะอยู่ราวๆไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับ สรุป Deepal S07 รุ่น Long Range ครับเมื่อเทียบ Spec ที่ประเทศจีนกันแล้วเนี่ยถือได้ว่าแทบไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับนอกจากขุมพลังและระยะทางในการวิ่ง ส่วนจำนวนเงินที่จ่ายเพิ่มเติมอีกประมาณ 70,000 บาทนะครับพูดให้นึกภาพง่ายๆก็คือเหมือนกับเพื่อนๆจ่ายเงินไปเพื่อซื้อขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นและระยะทางที่วิ่งไกลเพิ่มขึ้นประมาณ 100 กิโลเมตรนั่นเองนะครับแหมอันนี้ลองคิดเล่นๆนะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะนึกในใจว่าถ้าอย่างนั้นฉันอยากได้ระยะทางการวิ่งสัก 820 กิโลเมตรเนี่ย ก็เพิ่มเงินอีกสักประมาณ 210,000 บาทไม่แน่บางคนอาจจะยอมก็ได้นะครับเพื่อแลกกับความสะดวกสบายและระยะเวลาที่เสียไปกับการชาร์จไฟในการออกไปเที่ยวไกลๆแต่ละทริปนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มีให้เลือกทั้งหมดแค่2รุ่น เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ารุ่นไหนตอบโจทย์หรือว่าเหมาะสมในการใช้งานของแต่ละท่านนะครับส่วนความเห็นส่วนตัวของแอดนะครับมองว่า Spec ระยะทางวิ่งขนาดนี้ถือว่าเป็น Spec ที่ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เพื่อนๆลองนึกย้อนไป 2-3 ปีก่อนหน้านี้นะครับบางรุ่นวิ่งได้แค่ไม่เกิน300กิโลเมตรเนี่ย เราก็ยังซื้อกันเลยนะครับแล้วก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่มุมมองนะครับส่วนแอดมองว่าเป็น Spec ที่ใช้งานได้ครับและนี่ก็คือทั้งหมดจาก GTfamilyxEV คลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อรุ่น Standard เลยหรือว่าจะรอรุ่น Long Range เข้ามานะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับกับ Deepal S07 รุ่น Long Range ควรค่าแก่การรอคอยไหมกับระยะทางที่เพิ่มขึ้น 100 กิโลเมตร แต่ว่าขุมพลังที่ลดลงม้าหายไปประมาณ 40 ตัวเนี่ย และในราคาที่สูงขึ้น 70,000 บาท หมายถึงราคาที่ประเทศจีนนะครับ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะครับ รออ่านอยู่ทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม และก่อนจากการหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับ ทุกๆไลค์มีความหมายกับผมและทีมงานจริงนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ